ลุงครับเขามาให้ลุงตีราคา
ใครเขามาซื้อที่อะไรอะ
ไหนไหนไหน
ครับคันนี้
ไหนขอลองเลย
เลี้ยวมันแข็งลุงแต่ปลาย
กูซื้อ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  กูซื้อเท่าไหร่วะ เท่าไหร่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 
ลุงรู้ว่าประมาณเท่าไหร่อะประมูลมาเอาราคาตรงๆ
เท่าไหร่ ไม่รู้อ่ะ
อันนี้มัน
ใช่ไหม
อ่ะ
ลากได้ใช่ปะ
ได้ปกติ
เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่
ลุงลองตีประมูลตีราคาเลยดิ
อืม มันน้อยอ่ะแล้วลองเสนอมาลองเสนอมาก่อนเดี๋ยวผมต่อ
ได้มาเท่าไหร่ได้มาเท่าไหร่
อ่า
อยากได้ราคาในใจเท่าไหร่
ประมูลมาประมาณเกือบ30
เกือบ30
30 ล้าน
มีคนอยากซื้อทิกเกอร์พี่มีขายป่ะ
ไม่มีครับไม่มีครับ
อื
ลุงว่าไงลุงเสนอมา
ม 20ได้ไหม
โอ้ไม่ไหวอะลุง
อ่ะ25 25
ลุงมันเกิน โอ้ลุงมันยังไม่ได้ค่าประมูลเลยค่าตรงค่าเทรด
อ่ะให้ค่าประมูล 30
ลุงออกค่าเทรดเองไหม30
30เทรดอีก10
ถ้า
ค่าเทรด
ล้าน
30
มอไซค์แค่นี้นะ
10% 10%ก็เท่าไหร่3 ล้าน
เท่าไหร่อ่ะขายเท่าไหร่อ่ะ
เอาเดี๋ยวเอาเอา
ค่าเทรดมา3 ล้านเป็น33
เอา
ล้าน
มาปาประเทศ
คันนี้
ไปไหนได้แฟงไปประเทศ
ได้อ่ะลุงซื้อคันนี้เหรอ
เออ
เออมันก็ได้อยู่แหละแต่
ลงหน่อย
ไปประเทศกัน
พี่บอลเดี๋ยวอยากแข่งนะคันเนี้ย
ที่ไหนไปเจอกันที่ไหน
อ่ะตอนนี้เลยเหรอลุง
เออ
ตอนนี้มันใครจะอยู่เทรดให้มันต้องวันพรุ่งนี้ดิ
พรุ่งนี้ มีใครอยู่นะลุงพรุ่งนี้เดี๋ยวตอน peak time เดี๋ยวให้พี่แฟน
ใช่เหรอกู
ใช่
ไปลองเดี๋ยว
บอกก่อนก็ได้
วันพรุ่งนี้พี่ชาลุงวันนี้มันไม่ได้หรอก
เนี่ย ลุงครับแต่ผมว่ามันมีพวกดูคติที่ดีกว่านี้นะครับลุง
ชอบคันนี้ มันจะตายวะเหินแรงๆอ่ะ
ไม่รู้ น่าจะตายครับแต่ผมไม่รู้ว่าเท่าไหม ราคาเท่าไหร่
อุ้ยได้อยู่แฟง เจ๋งจ้าดแฟง เดี๋ยวกูไปลองทางตรงก่อนแฟงก็นึงเดี๋ยวกูขอไปลองทางตรงก่อน
ได้ครับได้
หน้า400ถึงวะ หน้า400 335เองเหรอวะตันแค่นี้เหรอคิดว่าจะ400อ๋อมันตันแค่นี้ ต่อให้ยกล้อยังไง ไปส่งหน่อยครับตลอรถอยู่ข้างหน้าครับ
ได้ครับได้ครับ
คุณตำรวจลองยิงปืนไอ้ที่ตำรวจใช้เวลาไล่ให้ผมดูหน่อยดิครับ
อะไรนะครับ
ปืนที่ใช้เวลายิงคนนะครับยิงยางอ่ะลองยิงให้ผมดูหน่อยได้ไหมครับข้างหน้าลองยิงข้างหน้าหน่อยครับว่ามันรูขนาดไหน
แป๊บนึง มันไม่ได้เร็วนะครับมัน
ไหนๆขอลองหน่อย
เหมือน Taser เลย
เอาใช่เหรอแบบนี้เหรอ
ใช่ครับ
เอาไม่ได้แบบตึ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 บเหรอ
เออมัน
มัน
จะก่อนครับ
ก็ช้ากว่ามันก็เร็วกว่า taser ถูกต้องไหมครับ
เออพอๆกันเลยครับ มันพอๆกันเลยครับ
อ๋อ โอเคครับ
ครับ ครับผม
ขอบคุณครับ แฟรงค์
แต่ผมว่าคันอื่นก็
มึงเห็นกูเหินมาปะ มึงเป็นอะไรอะแฟรงค์ มึงตายเหรอ ว่าไม่ซื้ออะไอ้เหี้ยไม่เอาละ เปลืองตังค์ปะ บอกให้กอดเอวเวลานั่งบิ๊กไบค์อ่ะไอ้สัตว์
เมื่อกี้ผมยังไม่ทันกอดเอวเลยครับลุงรีบเร่งเกินเมียผมหงายอะครับเนี่ย
เป็นไรอ่ะ
ลุงจอดนิ่งๆก่อนครับฮึบ
อ่านึกแล้ว
โอเคครับไปเลยครับผมกอดเอวลุงเรียบร้อย มันมีคันนั้นไอ้วันนั้นที่ผมลองอะครับมอไซค์อะแบบ
กูไม่มีชุบแล้วแบง กู ไอ้เหี้ยโคตรอ่อนแอขาโคตรไม่แข็งอ่ะไอ้เหี้ย
นู่นนะครับลุงมอไซค์ปิวไปนู่นนะครับปิวไปไหนไม่รู้อ่ะ
ก็อยู่ข้างหน้าแหละ ขาโคตรกระจอกอ่ะขาอ่อนแอเกินไอ้เหี้ยแล้วจะไปลงอีสปอร์ตเขาได้ไหมเนี่ย
<laughs> เอาเอาลุงไม่รู้เหรอครับเวลาซ้อนมอไซค์แล้วมีอุบัติเหตุคนส่วนใหญ่คนซ้อนจะได้รับบาดเจ็บมากกว่าคนขับอะครับลุง
อ่ะก็จริง รุ่นเนี่ยไอ้เหี้ย ไปแล้วไม่กลับ <laughs> แขวกเหี้ยนมา เหี้ยนี่เหี้ยอะไรคันนี้ไอ้สัตว์ขาย30 ล้านยังแพงเลยเหี้ย10 ล้านกูยังเคืองเลยตอนเนี้ย โคตรเหี้ยอ่ะไอ้เหี้ยรถใครตายบ้างไม่รู้เนี่ยไอ้เหี้ยคันเนี้ย เหี้ยจัดอ่ะ มันเอาไปชนอะไรบ้างไม่รู้เหี้ยไอ้เหี้ย MKK อ่ะ
จริงจริงครับ
ว่าไง
ลุงมีBM 10ประตูมาเสนอขายถ้าลุงสนใจ
ได้ได้ได้ อะไร
นี่ ประมูลเหมือนกัน
ชุบชุบชุบไอ้แฟงหน่อยชุบไอ้แฟงหน่อย
อืมไม่คุณ
ไอ้เหี้ยคันนั้น
เฮ้ย
ขึ้นรถกูทำ
โคตรเขียนอ่ะ
กูมีกล่อง
เชี่ยอะไรเนี่ย
รถมึงอย่างเหี้ยอ่ะไอ้เหี้ยมอไซค์มึงอ่ะไอ้สัตว์
ชุบกูมีกล่องชุบ กูมีกล่องชุบกูมีกล่องชุบ
ตกไว้ได้แล้วพี่
เอากล่องชุบมันตกไม่ได้เหรอ
ลุงแหละ BM คันนั้นนะลุงไปลองดูดิ
แต่ไหนไหนอะ
ไม่นะครับคันนั้นนะลุงนั่นน่ะคันนั้นน่ะ
คันไหนอะ คันไหนอะ ไม่เห็นอะ
นั่นน่ะจอดอยู่นะลุงนั่นน่ะน่ะน่ะ
ไหนไม่เห็นรถเลย
ไม่เห็นรถเลยสัตว์
แต่ผมลองเก็บไปไหม
ไอบอลชุบกูหน่อยเพื่อน
อ๋อเห็นแล้ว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 
BM เนี่ยนะ
ไหน
330 330 i เหรอ
บอล กูหน่อยเพื่อน
กูไม่ค่อยชอบ BM อ่ะดิประเด็นอะ
ไอบอล
เอาไปเลย
ไปลงไปด้วยเนี่ย
ชุบกูหน่อยเพื่อน
ตายไส้ตัด
ไอบอล
<laughs>
โอ้รถจะกากเลยเฮีย โคตรกากเลยบอส
มันก็ไม่กล่าวลงมันก็ดีอยู่ลุงมันก็ดีอยู่
โอ้ยยี่ได้เทียบกับรถกบคนละ tier เลย
ผมว่ารถบ้านรถสี่อ่ะลุงรถแบบพวกขนไปสี่คนอ่ะลุง
เออกากกากกากไม่เอา
ลุงไปเอา JDM อะไปหาตามล่า JDM อ่ะ ไอ้บ๊อบมึงเก็บไว้ขับดีกว่าบ๊อบเอ้ย